สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ จูก็จะพามาดูในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นเช้า จนถึงตอนเย็นตอนเที่ยงจูกินอะไรไปบ้างนะคะ หลายคนอยากจะรู้นะคะว่าจูทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จูก็จะพามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ จูลดน้ำหนักได้ ยี่สิบแปด กิโลโดยการทำ ไอ เอฟ แล้วก็ low carb นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะลดน้ำหนักให้กดติดตามจูไว้เลยนะคะ กดติดตามไว้ การทำ ไอ เอฟ จูก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยอ่ะสำหรับวันนี้ไปดูกันเลยค่ะว่าจูทำอะไรบ้างนะคะ แต่ละวันเนาะนี่ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ ตื่นเช้ามาเหมือนเดิมนะคะ จูก็จะกินกาแฟ สาม ช้อนชาเหมือนเดิมนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือดำนะคะ เกลือดำ สองถึงสาม หยิบมือนะคะ เพิ่มแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิดให้กับเซลล์ของเรานะ ให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วจูก็จะเติมน้ำเย็นลงไปนะคะ เพราะว่าจูไม่ชอบกินร้อนเท่าไหร่นะ ก็เลยใส่น้ำเย็นลงไป อันนี้ก็จะตัดมาเป็นมื้อเที่ยงเลยนะคะ ก็จะมาทำอ่อมไข่นะ วันนี้ก็จะมีพวกเห็ดพวกผักต่างๆ พวกผักชีลาว แล้วก็โหระพาตะไคร้ แล้วก็พริกแห้ง ไข่สามฟองนะคะ อันนี้เป็นเมนูทางภาคอีสานนะคะ เป็นเมนูที่จูชอบกินมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายนะ ก็จะเอาไข่มาตีใส่กันนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะ นิดหน่อย ปรุงรสนิดหน่อยก็ตีไข่นะคะ เมนูนี้ไม่รู้จะถูกปากหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นเมนูที่จูทำกินประจำแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ กินแบบอิ่มท้องมากๆเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ เราจะทำไข่ให้สุกก่อนนะคะ พอเราใส่ไข่ลงไปให้เราผ่อนไฟลงนิดนึงนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ค่อยๆตุ๋นให้เขาสุกนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เขาจะได้ไม่แข็งกระด้างเนาะ ก็รอจนไข่สุกนะคะ ถ้าทำวิธีนี้จะทำให้ไข่จับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ มันจะไม่ มันจะไม่กระจายตัวนะคะ มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ จูชอบกินแบบนี้เนาะ ก็จะคนๆหน่อยนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ จูก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกนิดเดียวก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ อร่อยเหมือนกัน ก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ พอท่วมไข่นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ใครไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่น้ำปลาก็ได้กับผงชูรสเนาะ จูติดนัวนะคะ ก็เลยใส่นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราไม่ใช่สายคลีนนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้าไม่ได้กินอะไรก็เลยจะอดอยากไปไม่ได้กินอะไรกันพอดีเนาะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็คนๆหน่อยนะ ที่จูไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มเพราะว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ เราจะใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยเนาะ ก็จะคนๆให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ต้มเห็ดให้สุกก่อนนะคะ พอเห็ดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปคนๆหน่อยนะ นิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดไฟเลยนะคะ คนให้เข้ากันหน่อยเนาะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็หอมด้วย อันนี้เอาไปเป็นไอเดียนะคะ ไปเป็นไอเดียในการทำอาหารเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหนึ่งทัพพีนะคะ ข้าวหนึ่งทัพพีแบบนี้ก็จะมีผักบุ้ง มีแจ่วบองนะคะ อันนี้เป็นมื้ออาหารมื้อแรกของจูเลยนะคะ จูกินประมาณบ่ายสองนะคะ เมนูนี้ของวันนี้นะคะ กินประมาณบ่ายสองเลยนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้รับรองว่าเด็ดมากเลยนะคะ อ่าแล้วตัดมาตอนเย็นนะคะ จูสั่งอะโวคาโดมา สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทรวมส่งแล้วนะคะ ก็จะได้ สิบแปด ลูกนะคะ ซื้อมาเป็นลังแบบนี้เลยนะคะ จูก็จะมาตัดเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็จะมาทำใส่นี่เลย ถั่วที่เราแช่ฟิตไว้นะคะ เราก็จะเอามาคลายแล้วก็มาเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ อาหารมื้อเย็นของจูก็จะเริ่มที่ ห้าโมงเย็นไม่เกินนี้นะคะ จูจะเอาเข้าไมโครเวฟประมาณ หก นาทีนะคะ หก นาทีก็จะได้ถั่วสุกพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ จะผสมกับนี่เลย อะโวคาโด แล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้นะคะ วันนี้รู้สึกอยากกินน้ำเต้าหู้นะคะ ก็เลยซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ คือมื้อจบของจูเนี่ยก็คือกินแค่นี้นะคะ ไม่กินอย่างอื่นแล้วนะ ก็คือเป็นมื้อจบเลยนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ เป็นแนวทางเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ